ดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับคุณครู แอนกัณหาค่ะ อนุบาล2/2 สัปดาห์ที่ 15 หน่วยประสาทสัมผัส วันนี้วันเสาร์ที่ 4 กันยายน วันนี้คุณครูพานักเรียนมาทบทวนบทเรียนที่เราเรียนไปตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆต้องทำยังไงคะ ใส่แมสให้เรียบร้อย เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะคะ ล้างมือบ่อยๆ หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ตามีไว้ทำอะไรคะ จมูก หู ลิ้น มือ เขาเรียกว่าประสาทสัมผัสนั่นเองค่ะ ตามีไว้สำหรับการมองดูสังเกตสิ่งที่เห็นรอบตัว เรา จะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะมีลักษณะรูปร่างขนาดสีสันอย่างไร โดยใช้อะไรมองคะ ตามองเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปจมูก จมูกเป็นประสาทสัมผัสด้านการรับรู้กลิ่น โดยเพื่อกลิ่นสัมผัสกับด้านในของจมูกทำให้เรารับรู้ว่าเป็นกลิ่นของอะไร หรือเป็นกลิ่นที่พึงประสงค์หรือไม่พึงประสงค์นั่นเอง แต่กลิ่นบางอย่างอาจเป็นอันตรายจึงควรระวังไม่ให้สูดดมเข้าไปนะคะ ต่อไปหู หูเป็นประสาทสัมผัสในการรับรู้เสียง ช่วยให้เราแยกแยะเสียงได้ เช่น การพูด การฟังเพลงของ การพูดของใครคะ ของการบทสนทนาของเรา ของพ่อ ของแม่ ของเพื่อน ของคุณครู ต่อไป ลิ้นรับรู้รสชาติ การใช้ลิ้นรับรู้รสชาติผ่านการสัมผัสด้วยลิ้นเพื่อบอกรสชาติของอาหารที่ทานเข้าไป ไม่ว่าจะมีรสหวาน เค็ม เปรี้ยว และขมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มือของเรานั่นเองค่ะ <coughs> มือหรือผิวกายสัมผัส เป็นประสาทสัมผัสที่สามารถบอกได้ว่า ร้อน หนาว เย็น เจ็บปวด หรือลักษณะสิ่งของเช่น นิ่ม แข็ง ขรุขระ ต่อไปค่ะ งานท้ายคลิปวันนี้คุณครูให้นักเรียนวาดรูปตัวเอง ตั้งแต่ศีรษะจดเท้านั่นเองค่ะ และก็อย่าลืมระบายสีให้คุณครูมาส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ